ตอนนี้เราก็แบบว่ามีการเปิดรับสมัครพนักงานเยอะแยะมากมายหลากหลายตำแหน่งของเราเนี่ยพื้นที่เราคือ3ตึกติดกัน1 2แล้วก็3อันนั้นดวงมันปุ๊บชิ่ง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 เข้าลิฟต์แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลย ไม่เสียงไม่ดีมันก็ปิ้นแล้วก็ปิดเข้าไปแล้วก็ไม่มีเสียงออกอีกคนดูก็บ่นภาพเบลอก็ไม่ได้เสียงไม่ชัดก็ไม่ได้มีเสียงไดร์เป่าผมเข้าก็ไม่ได้อะไรนะไอ้ซับไตเติลอะผิดอะไม่ได้นะโอ้โหเธอความผิดพลาดในชีวิตเลยนะพิมพ์ผิดทีหนึ่งนี่คือแบบว่าอะไรนะ
เวลา ณวินาทีเมื่อครู่นี้0 จุดนี้ผิดค่ะ
ใช่มีผู้ตรวจคลิปดีแต่ดีนะที่เขาแบบตรวจคลิปช่วยเราเพราะเขาอะอยากให้เราแบบดูแบบเป็น professional ไงแล้วก็ดูเป็นมืออาชีพไงเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งอะ <laughs> ที่มันผิดพลาดได้อะนี่ว่าจะไปเอาฝ่ายตรวจอักษรอะ <laughs> มาบรรจุที่นี่แหละเพราะว่ามีปัญหาหลายฝ่ายเหมือนกันคือเดี๋ยวจะให้เริ่มใช้งานตั้งแต่เนี่ยในพนักงานเดอะลิสอะ ตรวจอักษรกันค้าขายอย่างเงี้ยผิดบ่อยมากเลยแบบอ่านแล้วหงุดหงิดแทนเหมือนกันเข้าใจไหมอันนี้เริ่มคลิปแล้วเหรอ
เริ่มแล้วหมดเลย
บ่นเลยแต่ต้นคลิปเราเข้าคลิปได้ยังไงตอนเนี้ย
วันนี้ยังไงนะคะคุณหมอ
เริ่มคลิปก็คือวันนี้จริงๆอ่ะของพวกเราก็คือบริษัทก็ค่อยๆเติบโตเนาะทั้งในฝั่งของหมอริท Channel ของเราแล้วก็ฝั่งของ The Risk Clinic เนาะแล้วจริงๆบริษัทในเครือทั้งหลายนะครับที่ยังไม่เปิดเผยนามกันทั้งหมดอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็แบบว่ามีการเปิดรับสมัครพนักงานแบบว่าเยอะแยะมากมายหลากหลายตำแหน่งแล้วก็สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเลยคือเราต้องการคนเก่งๆคนดีๆเนี่ยมาร่วมงานกับเราซึ่งวันนี้เราก็เลยจะมาเปิดให้ทุกคนดูว่ามาทำงานกับทางริทเนี่ยมี อะไรให้กับทุกคนบ้างเป็นหนึ่งใน Facility และการเรียกว่าเป็น Facility ในการทำงานซึ่งอันนี้เราวันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องของแบบว่าภาระงานเรื่องของความมั่นคงอัตราการเติบโตในสายงานหรือว่าเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยวันนี้ไม่พูดถึงเรื่องนี้นะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของสถานที่และ location ให้ทุกคนดูกัน จะได้เห็นว่าถ้ามาทำงานที่เนี่ยจะเจอภาพบรรยากาศแบบไหนสวัสดิการของกินของใช้เป็นยังไงสถานที่เป็นยังไงเดินทางมายากหรือเปล่านะ อันนี้คือ feel แรกเลย อันนี้คือจริงๆมันเป็นตึกเป็นโครงการที่เป็นออฟฟิศอะก็จะเป็นอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเนี่ยของเราเนี่ยพื้นที่เราคือ3ตึกติดกันอันนี้1 2แล้วก็3อันนั้นนี่คืออาณาจักรของเราข้อเสียอย่างเดียวเลยนะคือเวลาจะหาของกินอ่ะก็ต้องเดินไปไกลหน่อยไม่ก็ต้องสั่งเหมือนที่เขาสั่ง Grab กันเข้ามานี่เป็นข้อเสียของเรานะบอกตรงๆเลยทีนี้ข้อดีของมันที่อยู่ในโครงการเนี่ยมันก็จะมีพวก facility ต่างๆอหมุนอย่างเช่น เล่นบาสจ้ะ เล่นบาสหน้าบ้าน ตรงข้ามใช่ ห้ามชุดสูงเพราะว่า มีโอกาสระเบิดได้ ไม่ใช่ล้อเล่นแล้วก็ฝั่งนู้นไปมันจะมีแบบข้างๆเนี่ยเลยไปด้านนี้เลี้ยวขวาไปนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นโซนฟิตเนส มีฟิตเนสมียิมมีส่วนกลางพนักงานเราแบบเลิกงานอยากไปยิมเอาบัตรไปติดเข้าไปเลย ใครจะเข้าฟิตเนสในทำงานก็เหนื่อยแล้วไหมเอาดีๆ ถ้าไปเข้าได้ก็ไปเข้าเถอะเราก็จะพามาที่ของเรา ซึ่งมีสัมภาษณ์งานใช่ไหมสวัสดีจ้า สวัสดีฮะ สัมภาษณ์งานเหรอ ผ่านไหม
หนูจะไปเริ่มแล้วค่ะคุณหมอ
<laughs> อะไรนะ
หนูจะไปเริ่มแล้วค่ะ
อ๋อมา orientation ใช่ไหมวันนี้ โอเคยินดีต้อนรับนะสวัสดีครับขออนุญาตทำ YouTube ก่อน เดี๋ยวเป็นคลิปสัมภาษณ์งานก็คือเมื่อกี้ของจริงนะไม่ได้เซตถ่าย เขาก็คือมาอะไรนะ orientation day วันนี้แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็กลับก็ได้พนักงานแล้วหนึ่งคน เมื่อกี้เราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวสัมภาษณ์ผ่านไหมอะสัมภาษณ์ผ่านไหมอะ <laughs> ใครที่จะมาสมัครมาสัมภาษณ์แล้วก็มาเริ่มงานใหม่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาที่นี่ก่อนเพื่อที่จะมา orientation อ่ะทุกคนก็จะมา orientation กันที่นี่แล้วก็มารับรู้หน้าที่การทำงานสวัสดิการหรือว่าอะไรของเราต่างๆก็จะขึ้นมาที่นี่ training ก็จะอยู่ที่นี่นะครับก่อนที่จะไปเริ่มงานจริงที่สาขานะครับแต่ถ้าใครเป็นส่วนสำนักงานใหญ่ก็จะทำงานที่นี่เลยมาทำงานก็คือสแกนหน้าจะ
ขอบคุณ
นี่ reception เหรอที่ไม่มีผู้ติดต่อนะ ผู้นั่งคือใครพี่วสุ พี่วสุพี่เจี๊ยบก็คือพี่คนขับรถกับพี่แม่บ้าน <laughs> นั่งกันอยู่สองคน <laughs> เป็นที่พักผ่อนแต่คือยังไงสังเกตไหมว่าแอร์ฉ่ำนะจ๊ะตรงเนี้ยต่อให้ไม่มีคนนั่งเดินเข้าเดินออกเราก็เปิดแอร์ฉ่ำเลย งงมากทุกสาขาเลยตอนนี้หมุนกันใหญ่เลยงงซึ่งอันเนี้ยไม่ได้สั่งนะคือหมุนกันเองเป็นอะไรกันก็ไม่รู้หมุนกันแล้วไม่รู้คำนวณทิศหรือยังห้ามหมุนผิดนะถ้าจะมาตั้งเนี่ยต้องหมุนให้มันถูกทิศนะ
นี่ทิศเหนือไงหมุนเข้าเห็นไหม
หมุนเข้าใช่ไหมแต่มันเข้าไปทางนี้นะชน ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันอ๋อเขาคำนวณแล้วมันอย่างงี้ดวงมันปุ๊บชิ่ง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 เข้าลิฟต์แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลยเขาคำนวณมา เห็นไหมว่าทุกอย่างถ้าเป็นไฟฟ้าที่นี่ฉ่ำแอร์ฉ่ำทุกอย่างเนี่ยไฟเฟยเปิดแต่อันนี้เปิดอย่างนี้ทุกวันนะไม่ได้เปิดแอปวันนี้นะอันนี้คือวันนี้ถ่ายงานไม่ได้บอกเขาก่อนนะ แล้วเราไม่มีรองเท้าให้ใส่เลยเหรอ <laughs> เนี่ยเขามาเปลี่ยนรองเท้ากันถ้าเป็นผู้มาติดต่อก็จะเป็นรองเท้าข้างล่างอันนี้จะเป็นผู้มาติดต่อ ใครมาติดต่อกูเยอะจัง <laughs> มาทำอะไรกันบ้างเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปข้างบนไม่ต้องเดินจริงๆอ่ะทางโครงการอ่ะทำบันไดมาให้ข้างหน้าไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเดินเนี่ยปิดเลยไม่ต้องเดินลิฟต์
เท่านั้น
ใช่ไฟฟ้าฉ่ำที่นี่นี่อันนี้ขึ้นมาชั้น3ใช่ไหมก็จะเป็นโซนแบบพักผ่อนพักคอยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวนะเนี่ยแบบ อวยรู้เลยว่าแบบ พี่เจี๊ยบเปิดไปให้พี่แม่บ้านรู้ว่าจะมาถ่ายปุ๊บเนี่ยทำเป็นเปิดโชว์ว่าดูช่องหมอฤทธิ์อันนี้เป็นโซนพักผ่อนแต่ยังทำไม่เสร็จเนาะอันเนี้ยซึ่งอุ้ยน่าเกลียดจังเลยอ่ะถ่ายมา น่าเกลียดมากเลยอ่ะจะโชว์ว่าให้เขามาทำงานที่เนี่ยแต่จริงๆเดี๋ยวมันกำลังบิ้วเป็นไอ้นี่นะเคาน์เตอร์บาร์เป็นเคาน์เตอร์ต่างๆให้ทุกคนวางแล้วก็จะมีแบบของส่วนกลางให้ทุกคนกงทุกคนกินชงน้ำตู้ยงตู้เย็น
น้ำแข็งเรานี่
อะไรเงี้ยน้ำขงน้ำแข็ง
ที่จริงขนมปัง
พวกโซนครัวอะไรต่างๆก็อยู่นี่เอาเป็นว่าก็ เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่เอาไว้ทำได้เวลาทุกคนพักเที่ยงก็จะมารวมกันที่นี่ใช่ไหมเครื่องถ่ายเอกสารเหรอซีล็อกโรเนียวอะไรเงี้ยทำได้ไม่เคยมาใช้เลยอะ ทำเนี่ยอุ้ย นี่แล้วก็เป็นกินข้าวแบบดูวิวอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติว่าเปิดสิ นี่ ถ้าเกิดรับแสงแดดแสงตะวันเพื่อดูเล่นบาสปิดก่อนเนาะ เปิดมาแล้วเจอไปหมดเลย จริงๆมันยังไม่เสร็จอ่ะคือห้องนี้ก็ทำนานมากแล้วนะคือมันเป็นของลอยตัวคือของที่ทำโดยผู้รับเหมามันจะมีระยะเวลาเสร็จแต่พอได้เป็นของลอยตัวที่เรามาวางเองแบบเอ้ยมาดูกับพนักงานใช้ชีวิตยังไงหรือว่าแบบเขาชอบอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยมันแล้วแต่กลุ่มประชากรใช่ไหมเราก็จะไปคิดแทนเขาไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นแบบพวกซื้อลอยตัวมาวางทีหลังพวกนี้จะค่อยๆเติมค่อยๆเติมค่อยๆเติมเข้าไปเดี๋ยวก็เต็มนะฮะอันนี้ห้องนี้ใช้ได้ไหม
จอใหญ่ฉ่ำ
โอเค อันนี้ห้องประชุมของเรานะฮะแอร์เปิดนี่แอร์เปิดทุกห้องเลยนะ นี่คือยังไงเปิดอยู่แล้วเหรอหรือว่ายังไงอ๋อคือเขาจะเปิดเตรียมรอ training
ไม่เครื่อง
จะเห็นไหมเรื่องไฟเฟยนี่ก็คือ
ปู
ฉ่ำนะเปิดแอร์ทุกห้องเปิดแอร์ตลอดเวลาแต่มันก็ไม่เป็นไรเปิดไปเลยลูก ที่นี่ที่เคยเจอเนาะออฟฟิศสมัยเด็กน้อยอะเนาะแบบจะเข้าห้องแล้วค่อยให้เปิดแอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนออกจากออฟฟิศน่ะต้องปิดแอร์ล่วงหน้า1 ชั่วโมงเป็นไหม เคยเจอไหมต้องปิดแอร์ก่อนออกจากห้อง1 ชั่วโมงเคยเอาไม่เคยเจอกฎนี้กันเหรอ มีเอาง่ายสมัยก่อนอะถ้าเกิดเป็นออฟฟิศใหญ่ๆอะมันจะเป็นแบบถ้าคุณเลิกงานประมาณ2 ทุ่มอย่างเงี้ยคุณจะต้องปิดแอร์ตอน1 ทุ่มแล้วก็คือใช้ความเย็นของแอร์ที่เหลืออยู่แล้วค่อยออกจากห้องของเราไม่ต้อง
ฉ่ำฉ่ำ
แล้วก็สมัยเนี้ยออฟฟิศไหนที่บริหารงานแบบนั้นอยู่ดูของเราเลย เอาจริงๆพนักงานทำงานเขาอยากนั่งเย็นๆสบายมีความสุขในการทำงานใช่ไหมไม่มีใครอยากมานั่งร้อนมานั่งประหยัดไฟมาคอยคิดว่าฉันจะขึ้นลิฟต์อ่ะฉันจะกดดีไหมฉันจะเปิดแอร์ดีไหมฉันจะเปิดทีวีดูดีไหมฉันจะต้มกับน้ำร้อนดีไหมเข้าใจไหมถ้าเกิดพนักงานแบบมามัวคิดเรื่องประหยัดไฟพวกนี้ไม่มีอิสรภาพในการทำงานแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบอย่างเต็มที่ เราก็เลยมองว่าเรื่องไฟทุกคนฉ่ำเลยจ้าฉ่ำไปเลยที่นี่นี่ห้อง training นะก็เวลามีประชุม training ต่างๆก็จะโดนจัดพื้นที่ทั้งแบบประชุมใหญ่ได้ถ้าเกิดเป็น training โต๊ะก็จะถูกหันมาเข้าทีวีให้ทุกคนหันหน้าไปด้านเดียวกันหรือถ้าเกิดมี train การแบบทำหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะมีเตียงเกี่ยวกับเตียงทำหน้าไว้ให้ก็เป็นห้อง multifunction เพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ที่นี่นะจะบอกเลยว่า training ฉ่ำ training เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นว่า ยิ่งทุกคนฝึกฝนมีแต่เก่งขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีใครเป็นน้ำเต็มแก้วไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองรู้เยอะที่สุดแล้วนะครับต้องฝึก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 เพื่อพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายตึกที่3ของเรา
ใช้ไฟ
นี่
กลางคืนมากที่สุด
ใช้ไฟกลางคืนมากที่สุดเพราะว่ากลางวันยังไม่ตื่นกลางวัน
เออไม่ทำงานกลางวัน
<laughs> ทำงานกลางคืนถึงทำงานกลางวันก็ทำให้เหมือนกลางคืนทำไฟดิมๆฝั่งเนี้ยฝั่งสตูดิโอของเราตัดงานตลอดเวลาไอ้คอมพวกนี้เปลืองไฟมากเลยนะ
มาก
ถ้าเอาจริงๆอ่ะ
ใช่
คอมพวกนี้ที่แบบอย่างเงี้ยเปลืองไฟมากแล้วถ้าเกิดยิ่งวันไหนมีช่วงถ่ายสตูอ่ะที่แบบต้องเปิดไฟอัดๆน่ะใช้ไฟเยอะมากห้องเนี้ยเป็นห้องที่ถ้าเกิดนับไอ้ฝั่งนู้นอ่ะมันต้องใช้ทั้งหมด4ชั้น ฝั่งเนี้ยใช้จริงๆอ่ะชั้นเดียวคือชั้นนี้ <laughs> ชั้นเดียวคือชั้นนี้แต่ก็ฉ่ำเหมือนกันแต่ไม่ว่ากันเพราะว่ามันเกิดชิ้นงานแล้วก็ไม่ว่ากันถ้าทำเห็นไหมก็บอกแล้วไงถ้าเกิดใช้ Facility ใช้ไฟใช้ทุกอย่างไปแล้วเกิดงานไม่มีใครว่าหรอก
มีออฟฟิศเดือนหนึ่งเสียค่าไฟเท่าไหร่คะ
ค่าไฟเหรอพูดเลยนะมันมี3ตึกเนาะเนื่องจากเราแยกมิเตอร์กันตึกแรกหมื่นกว่าที่เป็นตึกรวมพนักงานหมื่นกว่าตึกกลางก็หมื่นกว่าตึกนี้ก็ประมาณครึ่งหมื่นรวมๆกันน่ะ3ตึกประมาณ30,000ค่าไฟเราต่อเดือนนะจ๊ะนี่ส่วนไอ้เป็นออฟฟิศนะจ๊ะแต่เราก็ไม่ได้แคร์ปะ เพราะว่าจ่ายจริงก็ไม่ถึงหมื่นปะ <laughs> ถึงบอกว่าให้พนักงานใช้แอร์ใช้ฉ่ำไปเลยเดี๋ยวพาไปแอบดูอันนี้เนี่ยมาแนะนำคุณผู้ชมเนี่ยไม่เคยเห็นนะอันเนี้ย
ยังไง ได้
เพราะว่าก็ปล่อยเขาติดไปเรามีหน้าที่เช็คในแอป ว่าไฟมันทำงานยังไงแต่ติดอยู่ยังไงเนี่ยไม่รู้
อ๋อ
ไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูนะพาตัวเองมาดู นี่ความลับนี่ความลับของเรา อันเนี้ยหลังตึกเรานะก็คือจะติดแบบพวกเนี้ยไว้เป็นแบบว่าส่วน control ของมันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนซึ่งอันเนี้ยเราเรียกว่าเป็น ตัว P Energy by Paco Casa ก็คือเป็น แผงโซลาร์เซลล์เป็นกลุ่มแบบ tier one อ่ะเป็น feel แบบเขาก็ขายงานมาว่ามันเป็นแบบ โซลาร์เซลล์ที่ตอนนี้ดีที่สุดในโลกนะณปัจจุบันนี้ก็คือดีสุดแล้วมันก็ช่วยแบบว่าเราประหยัดไฟอ่ะเนาะก็คือเหมือนประมาณว่าเราก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ข้างบนเลยนี่ขนาดหน้าฝนนะซึ่งมันแบบฝนตกบ่อยๆแล้วฟ้ามืดๆนะแบบแดดไม่เต็มที่นึกออกไหมเนี่ยค่าไฟเราประหยัดไปได้แบบ 70% นะคุณผู้ชมเรามี3ตึกใช่ไหมคือทางวิศวกรอ่ะเขาก็แบบมาคำนวณให้ว่าตึกไหนมีความจำเป็นเยอะจำเป็นน้อยยังไงซึ่งเมื่อกี้เราก็บอกโจทย์ทางทีมงานไปเหมือนที่เราใช้งานพนักงานออฟฟิศน่ะว่าตรงไหนพนักงานเยอะพนักงานอยู่ตรงไหนเยอะตรงไหนมีการใช้ไฟเยอะเขาก็คำนวณให้ซึ่งหลังแรกของเราอ่ะหลังนู่นที่เป็นพนักงานเยอะๆเขาจะติดให้10กิโลวัตต์นะฮะอีก2หลังเนี่ยจะเป็น5กิโลวัตต์3หลังเนี่ยรวมกันเอามูลค่าจริงๆนะณตอนติดตั้งนะอันนี้ตามโปรโมชั่นเขาเนาะมันจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 นะครับ แพงเนาะฟังดูแพงเนาะนี่จะบอกวิธีการคิดของนี่ให้ฟังนะทุกคนเราคิดกันง่ายๆเลยนะคือเรามีค่าไฟ 30,000 ใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกว่าเราประหยัดค่าไฟไปได้ 70% นะก็คือมันตกประมาณ 20,000 แสดงว่าเราจ่ายค่าไฟต่อเดือนประมาณ 10,000 บาทแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคูณกันจริงๆเนี่ย 20,000 ต่อเดือนที่เราประหยัดไปนะคูณด้วย 12 เดือนนะต่อปีมันตกเป็นประมาณ 240,000 240,000 คูณด้วย 3 ปีอ่ะ2ปีกว่าถึง 3 ปีมัน cover แล้วต้นทุนเราที่เราจ่ายไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอากันตรงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าทุกคนจะ cover เร็วได้ 2 ปี 3 ปีกันทุกคนหรอกส่วนใหญ่เขาก็การันตีกันอยู่ประมาณแบบ4 ปี 5 ปีเนี่ยที่ cover แน่นอนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังไงมันก็คุ้มเพราะอะไรรู้ไหม อายุการใช้งานมันอ่ะมันไม่ใช่แค่2 ปี 3 ปีไม่ใช่ว่าคืนทุนปุ๊บแล้วเราก็เลิกใช้หรือว่าอะไรนึกออกไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวอย่างเงี้ยอันนี้เรียกอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขารับประกัน10 ปีไอ้แผงข้างบนเนี่ยเป็นที่อยู่บนข้างบนเพดานอันนี้ก็รับประกัน30 ปีนะครับแล้วก็ไอ้ระบบติดตั้ง overall เนี่ยเขารับประกันทั้ง2 ปีนะเพราะฉะนั้นแสดงว่าโดยรวมถ้าเกิดเราใช้ตามอายุการใช้งานใช้ตามอายุไขตามที่มันรับประกันแค่นี้ก็พออะเอาแค่10 ปีอะคืนทุนไปกี่รอบถูกไหมได้กำไรประมาณ3 เท่าตัวถ้าเกิดในบริบทของนี่นะซึ่งก็เรียกว่าคุ้มมากแล้วก็เป็นวิธีที่ฉลาดมาก feel รักโลกรักใจอะเข้าใจไหมแล้วก็ค่าอะไรนะ FT เหรอมันแพงขึ้นเรื่อยๆทุกคนคุณผู้ชมมันแพงไม่รู้มันจะแพงหยุดเมื่อไหร่ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องคำนวณค่า FT F เธออะไรเลยเราก็คือปั่นเองใช้เองแล้วก็เปิดแอปจ้ะมันมีแอปไปข้างบนก่อนได้ไหมขอตักแอปฉ่ำๆได้ไหนๆแล้วก็ค่าไฟฟรีแล้วอะ <laughs> อ๋อเราค่าไฟน้อยลง ไปเปิดแอปข้างบนตอนนี้รอไม่ไหวแล้วซึ่งในแอปนะมันก็จะ report เรามาเลยเป็นรายวันรายเดือนรายปีแล้วก็ตลอดอายุการใช้งานของมันด้านซ้ายเนี่ยมันบอกว่าเราอ่ะใช้ไฟจากตัว P Energy เนี่ย 71.61% ของไฟที่เราใช้ทั้งหมดนะส่วนไฟที่ดึงมาจากโคมไฟฟ้าที่ต่อมาจากข้างนอกอ่ะมันใช้ไป 28.39% งั้นแสดงว่าเราอ่ะประหยัดไฟไปได้ประมาณ 70% เลยถูกไหมซึ่งแบบมันแบบประหยัดไฟค่าไฟเราได้เยอะมากแล้วก็ดีมากๆอันนี้อยากจะบอกเลยว่าเวลาใครจะทำพวกเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยนะคิดอยู่2อย่างนะ1คือฉันจะใช้โซลาร์เซลล์อะไรดีนะอันนี้คืออย่างที่1นะกับ2คือใครที่จะมาเป็นผู้ติดตั้งให้ฉันซึ่งการที่จะเลือกใครเข้ามาเป็นผู้ติดตั้งอ่ะมันต้องดูดีๆอย่างอันเนี้ยที่เราเลือกเราใช้ของ Paco Casa นะครับเป็น P Energy by Paco Casa ที่เลือก Paco Casa เพราะอะไรเขาดูแลดีมากแล้วก็ทีมผู้เชี่ยวชาญเขาเนี่ยสามารถวิเคราะห์แล้วก็ตอบโจทย์เราได้จริงๆนะครับเพราะว่าคืออย่างใครจะติดตั้งเนี่ยไม่ต้องไปนั่งคิดเองว่าฉันจะใช้กี่กิโลวัตต์นู่นนี่นั่นเขาจะส่งทีมผู้เชี่ยวชาญของเขาเนี่ยมาวิเคราะห์ให้เราแล้วก็มาศึกษารูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันการใช้ไฟของเราแล้วเขาก็จะวางแผนให้ว่าเราต้องติดตั้งเท่าไหร่จะคืนทุนเท่าไหร่เขาจะคำนวณมาให้เรานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันติดตั้งเนี่ยเขาอันเนี้ยความประทับใจส่วนตัวคือตอนติดตั้งเนี่ยคือเขาจริงๆเขาบอกว่า5วันติดตั้งเสร็จแต่ชีวิตจริงเนี่ยเขาติดตั้ง3วันเสร็จซึ่งไอ้3วันที่เขาติดตั้งเนี่ยฝนตกทุกวัน แล้วก็ยังติดเสร็จนี่ก็งงว่ารอฝนหยุดตกไหมเพราะว่าเคลมกัน5วันเข้าใจปะรับประกันกันบอกว่า5วันติดเสร็จแต่เนี้ย3วันติดเสร็จแล้วก็ ฝนตกเปียกแค่ไหนก็ยังติด ก็ชื่นชมนะครับแล้วก็ไอ้พวกการดูแลหลังการขายการให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปาโกคาซ่านี่คือดีนะครับก็เลยแนะนำว่าใครที่จะใช้ P Energy เนี่ยนะครับติดต่อที่ปาโกคาซ่าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางติดตามไว้ให้นะครับนี่จะบอกว่า สมัยก่อนนี่ก็คือใช้ไฟฟ้าตามปกติตอนนี้ก็คือติดจ้ะออฟฟิศจ้ะบ้านเก่าจ้ะบ้านใหม่จ้ะติดไปให้หมดจ้ะตอนนี้ครบนี่ก็เป็นเหตุผลในการที่เราแบบว่าไม่ต้องมากังวลค่าใช้จ่ายหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องไฟฟ้าซึ่ง คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจและมีออฟฟิศทุกคนอันนี้คือส่วน concern หลักเพราะว่าค่าไฟมันมีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราตัดส่วนนี้ออกไปได้เราจะได้ไม่ต้องไป restrict หรือว่าจำกัดกรอบพนักงานของเราให้มีกฎระเบียบมากขึ้นนะแค่กฎระเบียบของการทำงาน ในออฟฟิศทุกวันนี้มันก็เยอะอยู่แล้วถูกปะถ้าต้องไปกฎระเบียบเรื่องเปิดแอร์ปิดแอร์การใช้ไฟอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้อีกมัน ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าลำบากสำหรับพนักงานของเรา ใช้ความรับผิดชอบเอาไปเลยเพราะเรารู้แล้วว่าเราไปผ่อนปลนด้วยวิธีต่างๆแทนเขาได้อะไรอย่างเงี้ย เนาะเนี่ยก็ฝากไว้เอาเป็นว่าเป็นวิธีคิดของเราอันนี้คือสำหรับใครที่อยากมาทำงานทุกๆบริษัทของหมอฤทธิ์นะครับและฤทธิ์เรื่องฤทธิ์และ <laughs> และพี่ฤทธิ์และน้องฤทธิ์ใดๆนะครับซึ่งเราเป็นหลายบทบาทมากนะฮะเชิญชวนนะมาทำงานด้วยกันนะครับทุกคนแล้วก็ยังคงตามหาคนที่ เก่งมีประสบการณ์แล้วก็ ของเราอีกหนึ่งอย่างที่เราเน้นย้ำก็คือมีเรื่องของจิตใจที่ดีนะครับด้วยนะครับที่แบบไม่ได้ดูเรื่องของความเก่งอย่างเดียวก็อยากให้เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเห็นเนี่ยพื้นที่การทำงานแล้วเป็นประมาณนี้แหละนะครับและมันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะมันจะมีการต่อเติมพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อ support การเติบโตของธุรกิจอยู่แล้วมาสร้างการเติบโตไปด้วยกันมามั่นคงที่นี่มามีการเติบโตในสายงานของทุกคนที่นี่กัน เชิญชวนจ้า จบคลิปยาวมากงั้นก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับมีเรื่องอะไรอยากดูคอมเมนต์มาพร้อมถ่าย ไหม <laughs> พร้อม list เป็นหัวข้อแล้วเดี๋ยวเก็บมาถ่ายให้ทุกคนดูกันเมื่อมีเวลาว่างเพราะนี่ก็งงบริบทตัวเองมากหมอฤทธิ์พี่ฤทธิ์น้องฤทธิ์ฤทธิ์เรื่องฤทธิ์เป็นอะไรเป็นโอ้เยอะไปหมดนะฮะวันนี้บ๊ายบายแล้วจ้าสวัสดีจ้า